ค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับไหมแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไหมแก้วจะมาสอนทำสติกเกอร์ทำเองค่ะ เช่นอย่างนี้เลยนะคะ
ช่วยฟื้นบำรุงเส้นผมตั้งแต่
ก็ของที่เราต้องทำนะคะ มีกระดาษเล่มหนึ่งค่ะ เอากระดาษอะไรของพวกเราก็ได้นะคะ เอากระดาษ A4 กระดาษอะไรกระดาษแผ่นหนาอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีกาวสองหน้าค่ะ เป็นกาวสองหน้านะคะซื้อที่ไหนก็ได้ค่ะ เป็นกาวสองหน้าเอากาวอะไรก็ได้นะคะ เสร็จปุ๊บก็จะมีกรรไกรค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเน้นที่อันนี้ของเราเลยนะคะ
จาก MasterChef
ของเรานะคะ ขอประมาณขอเอาดินสอด้วยดีกว่านะคะ
โบพบพลังถ่าน charcoal ใหม่
ให้
ลอกกลิ่นวันนั้นมั่นใจได้เหมือนแม่จริงใหม่โซฟี Charcoal Fresh ด้วยนวัตกรรมถ่าน
นี่นะคะเราจะเอา กระดาษนะคะ
Charcoal Fresh ซึมซับพร้อมลบกลิ่นมั่นใจ
เรานะคะจะวาดรูปเพื่อตัดค่ะ
ใหม่ ออฟซากุระโลชั่นกันยุงเนื้อบางเบาช่วยปกป้องผิวจากยุงนาน
ขออนุญาตวาดรูป ตรงนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้นะคะ
7 ชั่วโมง เพื่อคนที่สำคัญที่สุดของคุณออฟช่วยปกป้องคุณและครอบครัวจากยุง
มันอะไรอ่ะ มันเป็นแบบที่จุดนะคะ นี่นะคะ
SC Johnson
ก็จะมีเสียงรบกวนไปหน่อยนะคะเพราะว่าคุณย่าเรานะคะ
ถ้ากลิ่นอับชื้นทำให้ชุดคุณไม่ดึงดูด จัดการด้วย Fine Line ซักผ้า
เปิดทีวีอยู่ค่ะ
Deluxe Perfume ที่มี FX Tech พร้อม Fruit Serum ช่วยขจัดต้นเหตุของกลิ่นอับชื้น
ของเรานะคะ เราจะเอาเป็นรูปหัวใจเหมือนเดิมค่ะ
ใหม่
ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะเป็นรูปหัวใจ
มีแต่สาระที่ฟรีของฟรีไม่มีในโลก
เห็นไหมมันจะมีนะคะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลยค่ะของเรานะคะ เราจะตัดเป็นตรงนี้ก่อนค่ะ ตัดเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ ทุกคนเห็นไหม เราจะตัดเป็นอย่างนี้ก่อน แต่ว่าไม่น่าเห็นนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตัดตรงนี้ค่ะ ตัดตรงอะไรนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะ เราจะตัด
วันพุธนี้ละครพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนก็จะอวสานแล้วนะคะ
อุ๊ย
ทิ้งทวนตอนสุดท้ายพระนางริวแยมก็มีความในใจนอกจอมาฝากกันด้วย ส่วนเรื่องราวของหนุ่มตั้มกับซิสออนในวัยใกล้ฝั่งจะเป็นยังไง ต้องตามไปลุ้นและให้กำลังใจกันเยอะๆเลยค่ะ ละครพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนที่จะถึงตอนจบในสัปดาห์นี้ ก็ยังมีเรื่องให้แฟนละครได้ว้าวว้าวกันอีก
จะได้แล้วค่ะทุกคน
เมื่อผู้กำกับพี่โดนัทมนัสนันเนรมิตลุคของซิสออนให้อัพไปถึงอายุ 72 ปีนับว่าเป็นซีนอายุของซิสออนที่มากที่สุดของเรื่องงานนี้นางเอกแยมมทิราไม่แก่แบบเดียวดายพระเอกริววชิรวิทย์เองก็อัพวัยเป็นหนุ่มใหญ่อายุ 45 ปี
นี่นะคะทุกคนเราต้องตัดอย่างนี้เลย ทุกคนเราจะเอาเป็นรูปหัวใจทุกคนเอาเป็นรูปอื่นก็ได้นะไม่ต้องเอารูปตามเรานะคะ หรือจะเอารูปตามเราก็ไม่ว่าค่ะ นี่นะคะ ที่เราเอาเป็นแบบ
คนที่ไม่ค่อยได้แต่งแก่อย่างหมอริวดูจะถูกใจลุคนี้มากเป็นพิเศษในฉากทั้งคู่ต้องถ่ายทอดอารมณ์และใช้สายตา
พวกประมาณนี้เพราะว่าแบบ เราจะได้ไม่ต้องระบายสีไงคะ
สื่อให้เห็นถึงความรักที่ไม่ว่าจะวัยไหนความรักก็ไม่มีวันแก่เลยเป็นอีกฉากน่ารักน่าติดตาม
น่ารักมากเลย เสร็จปุ๊บนะคะแล้วก็ติดกาวสองหน้าค่ะนี่นะคะคือกาวสองหน้า
ส่งท้ายความหวานของซิสออนและตั้มเบื้องหลังการทำงานจะเป็นยังไง ความประทับใจของทั้งคู่ที่ได้ร่วมงานกันมีมากแค่ไหน ไปฟังทั้งคู่กันเลยค่ะ
มาตั้งแต่7 โมงเช้าใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงในการแต่งแก่นะคะ
ฉากอวสานที่เราได้ถ่ายทำด้วยกันก็น่ารักดีครับก็เขา72ผม45ซึ่งสรุปก็คือ
รัก นะคะ
ไม่ว่าจะแก่แค่ไหน ผมก็ยังรักคุณ
สวยนะ
สวยนะ
ทำงานด้วยกันมาเรื่อยๆเราก็เห็นถึงความแบบการพัฒนาของริวไปเรื่อยๆด้วยความที่พี่โดนัทก็ค่อนข้างเคี่ยวเข็นทั้งริวแล้วก็แยมด้วยเก่ง
ค่ะทุกคน
พูดดีๆ
ดีใจนะครับที่ได้ทำงานกับพี่ครับ
นอกจากสร้างความสุขให้แฟนๆทางหน้าจอแล้ว
ทุกคนนี่นะ
ละคร Help Me คุณผีช่วยด้วยยังขอแบ่งเบาความเดือดร้อนด้วยโดยผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์พร้อมด้วยผู้กำกับพี่ติวกิติศักดิ์และพี่ก้องปิยะที่มาเป็นตัวแทนนักแสดงมอบข้าวสารถุงละ
อุ้ยทุกคน ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน เราทำอันนี้มันไม่ยาวเกินอ่ะมันยาว มันไม่ยาวอ่ะ
1 กิโลจำนวน 1,000 ถุง พร้อมด้วยหน้ากากอนามัย 1,000 กล่อง ผ่านทางช่อง 3 มีคุณสรยุทธ์เป็นตัวแทนรับมอบ
เสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะแปะอีกรอบหนึ่งนะคะ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยตั้งใจจะส่งมอบของแบบนี้ต่อเนื่องกัน 9 สัปดาห์ค่ะ
เพื่อความดี เยี่ยมนะคะ
Help me คุณผีช่วยด้วยนะคุณผีต้องช่วยทุกอาทิตย์ น้องเมย์ทราบนะคะว่าจริงๆพี่ปิ่นช่วยมาตลอดเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในการทำบุญมาตลอดเลย
ทุกคนดูดิ
ช่วยกัน ทุกๆคนช่วยกัน
ปี 54 ผมก็เป็นผู้ประสบภัยที่บ้านที่นนท์ก็ท่วมเยอะมากเหมือนกันครับก็เข้าใจได้เลยว่าในความรู้สึกที่คนที่ได้รับก็อยากจะให้สู้กัน
มันต้องแกะออกถูกปะ เราก็ต้องแกะออก เฮ้ยอันนี้แกะได้ แกะได้อยู่ก็จะได้ประมาณนี้นะ
ส่วนกองทัพพีคเจ้าของเสียงร้องเพลงประกอบละคร Help Me คุณผีช่วยด้วย
ฝั่งนี้ ค่ะ
ก็ร่วมกับแฟนคลับจัดหาข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มและสิ่งของจำเป็นต่างๆ
ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
มาบรรจุลงในถุงยังชีพจำนวน 200 ชุด
นี่ทุกคน เราก็ต้อง
มอบให้กับช่อง 3 เพื่อส่งต่อความช่วยเหลือไปถึงมือผู้เดือดร้อนเช่นกันพร้อมกันนี้เจ้าตัวยังฝากผลงานเพลง
นี่ค่ะ นี่นะคะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
Help Me Please เพลงประกอบละคร
เสร็จปุ๊บนะคะ
Help Me คุณผีช่วยด้วยอีกด้วยค่ะ
เราก็ต้อง
สดใสสดใสหน่อยก็จะเป็นสไตล์ที่ไม่ค่อยได้ร้องเท่าไหร่ คนฟังแล้วเขาจำท่อนฮุกได้เพราะว่าท่อนฮุกเหมือนก็ติดหูอยู่อะครับผมถ้าใครคิดถึงพีคก็ส่งพีคไปก่อนได้
ใช่อย่างนี้จ้า เป็นแบบสวยๆทุกคนอาจจะดูได้นะคะ
ครับผม
เซนสุภพงศ์ผู้จัดหนุ่มไฟแรงเคาะเรื่องทีมนำทีมผู้กำกับชีวินธนมินคองทัพนักแสดงเซนวิชัย
พอเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาตัด ออกค่ะเพราะว่ามัน เกิน
บิลลี่พัชนนท์เซอร์ไพรส์พิธีกรเฮงอัศวริศเบก้ารีเบก้า ฟิล์มสโรชา และอีกคับข้าง ร่วมด้วยผู้บริหารช่อง 3 คุณชาคิดดิเรกวัฒนชัย บวงสรวงเปิดตัวเรียกความปังซีรีส์แอบหลงรัก
โอ้โห
The Series Secret Crush on You
มันตัด กระเด็นเลยอ่ะเนื้อขาดไหมเนี่ย
หลังถ่ายทำกันไปเกือบ 70% แล้ว กับเรื่องราวของโต๊ะหนุ่มแว่นสุดโป๊ะที่แอบหลงรักเหนือรุ่นพี่สุดหล่อ
นี่ทุกคนก็จะได้อย่างนี้นะคะ
ในเส้นทางความรักสุดชุลมุน ที่งานนี้นอกจากจะได้พิสูจน์ฝีมือผู้จัดคนเก่งแล้ว
เสร็จปุ๊บเราก็แกะนะคะ
ยังได้พิสูจน์ความเก่งครบรสแน่นอนเร็วๆนี้กับแอบหลงรัก
เสร็จปุ๊บเราจะไปทดลองกันทุกคน
The Series Secret Crush on You ค่ะ
เราจะเอาตรง ไหนดี
ฝากซีรีส์เรื่องแอบหลงรักด้วยครับ
เอาตรงไหนดี
นี่เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เราตั้งใจที่จะผลักดันในเรื่องของ LGBTQ นะครับ
เอาตรงไหนดียะพัด ช่วยคิดหน่อย
การแอบรักรูปแบบต่างๆเชื่อว่าต้องโดนใจของในช่วงวัยหรือว่าของใครสักคนหนึ่ง
ตรงนี้แล้วกันนะคะทุกคน ไกลๆดี นี่ค่ะ
ตอนนี้ตามพี่สายฝนไปขยี้ที่สุดของหนุ่มไบร์ทหนุ่มสุด perfect จากละคร
ตรงนี้เลยละกันนะคะสี ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Help Me คุณผีช่วยด้วย
ตรงนี้ เห็นปะเห็นปะ
ในช่วงเรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้างค่ะ
ตรงนี้ ตรงไหน เออไม่เอาตรงนี้ไม่เอาตรงนี้ เราจะเอาตรงนี้ค่ะ
เป็นหนุ่มที่น่าใฝ่ฝันที่สุดในละคร Help Me คุณผีช่วยด้วยนะคะ
อุ้ย ตุ๊บ น่ารัก
สำหรับเขตขันที่รับบทโดยหนุ่ม
ลองไปทำกันดูนะคะ ใครทำได้ เม้นมาเลยค่ะ